มาครับมื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะเป็นเมนู ตำผ้าขี้ริ้วนะครับไก่ยอแล้วก็ข้าวปุ้นนะครับใส่ข้าวปุ้นด้วยพี่น้องเด้อนะครับอุ้ยปลาร้าครับปลาร้า มารับชมกันเลยนะครับอย่ารอช้านะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแบบตำพริกกระเทียมพี่น้องเด้อนะ อย่างแรกเลยนะครับพี่น้อง น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้า จวดเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นปลาร้าต้มนะครับแบบถุงครับพี่น้องเราก็ใส่ไปด้วยนะครับ มันจะได้แบบเข้มข้นแบบจี๊ดจ๊าดวับวับ นี่พี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง
หมดเรื่อง
เดี๋ยวก็จะ ใส่มะเขือนะครับมะเขือก่อน ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่หลายรสมะเขือพี่น้อง ผมจะใส่มะขามเปียกลงไปครับพี่น้อง เพิ่มแบบความนัวพี่น้องความนัว นี่ครับเบิ้งเบิ้ง ชูรสชูรส stop stop
ใกล้หมดแล้วมั้งนะ
ยัง
เหรอ
นะใส่ชูรสครับใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเนี่ยโอ้ย
อ๋อ 69ลูก
เนี่ยแซ่บครับพี่น้อง
ใส่รุ่นเหลนแน่เลยเหลนเพิ่งมาใช่ไหม
มาผัด
มานานแล้ว
ผัดเที่ยวครับ
ผัดหนึ่งป่ะ หนึ่งพี่กาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเครุ่นละเหลนแล้ว ลูกของหลานเหลนนะ ไล่ไม่ถูกเหมือนกัน
นี่ครับนี่ครับเบิ้ง อันนี้ก็จะเป็น
โอ้โห
ผ้าคีริ้วกับไก่ยอนะครับนี่ครับลวกมาแล้วครับพี่น้อง แซ่บครับ อันนี้ก็ค่อยใส่ลงไปครับใส่ลงไป
แล้วอันนี้อะไรลูก
มาผ้าคีริ้วครับ
พริกริ้วมันขาวอ่ะ
ผ้าคีริ้วขาวครับของ
อ๋อ
วัวครับพี่น้องเบิ้ง
เหรอ
ครับ
ทำกินกันเอง
ครับผมกินเองครับ
แหม เปิดร้านส้มตำได้นะเนี่ย
แม่กินได้ไหมครับแม่ตักให้
ไม่กินไม่กินปลาร้า
อ๋อไม่กินปลาร้านะ
ใช่
ครับ
หอมดิเนาะ แอบดูลูก
นี่ครับอันนี้ก็จะใส่ใบผักชีนะครับผักชีฝรั่งพี่น้อง
ไหนละ อ๋อลูกกด 69เหรอลูก
นี่ครับน้อง
แม่เหลือ
อืม
6 8 ตุลาเข้าไปแล้ว
นี่ก็เป็นข้าวปุ้นครับพี่น้องใส่ลงไปครับพี่น้อง
โอ้โห
นี่ครับตำเลยเลย
ตำเลยเหรอไม่ฉีกเหรอ
ไม่ฉีกครับเดี๋ยวมันละลายครับ